สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมารายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีหุ้น ไอทีวี ของคุณพิธานะครับเมื่อสักครู่นี้มีนักข่าวส่งนะครับบทสัมภาษณ์ของนะครับของเลขาธิการปปช.นะครับคุณนิวัฒน์ชัยเกต เกษมมงคล ได้ให้สัมภาษณ์อยู่2ประเด็นเป็นประเด็นที่น่า สำคัญมากครับเกี่ยวกับเรื่องการถือหุ้นของคุณพิธา โดยท่านเลขาของปปช.ได้แถลงข่าวว่าคุณพิธานะครับนะเคยยื่นเกี่ยวกับเรื่องหุ้น ไอทีวี ไว้กับสำนักงานปปช.นะพร้อมกับแนบคำสั่งศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกเมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับโดยยื่นว่าแจ้งในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกและแนบคำสั่งศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกไว้ นะครับดังนั้นนะครับ นะก็เท่ากับว่าคุณพิธานั้น นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นที่แท้จริง นะครับเป็นเพียงผู้จัดการมรดกซึ่งยังไม่ได้มีการแบ่งทรัพย์มรดกนะครับดังนั้น ก็ไม่ถือว่า นะพิธานั้นเป็นเจ้าของ หุ้น ไอทีวี แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะด้อมส้มก็สบายใจกันได้นะครับเรื่องหุ้น ไอทีวี เพราะอันนี้ค่อนข้างชัดเจน นะเวลาเขายื่นเกี่ยวกับทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยเขายื่นคำสั่งศาลผู้จัดการมรดกเข้าไปด้วยก็แสดงว่าเขาไม่ได้ถือในนามส่วนตัว เพียงแต่ในนามของผู้จัดการมรดกแนบคำสั่งศาลไปด้วยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพิธานั้นไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น ไอทีวี นะนักร้องที่ไปร้องเรียนก็ระวังนะครับจะเป็นการร้องเรียนเท็จติดคุก7 ถึง 10 ปีและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ20 ปีนะครับเพราะนั้นนักร้องคนไหนที่ไปแจ้งความเท็จก็ต้องระวังว่าจะติดคุกติดตารางส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องการค้ำประกันของคุณพิธานั้น เลขาธิการปปช.ก็พูดชัดนะครับ นะว่าการเป็นผู้ค้ำประกันนั้นยังไม่เกิดหนี้ถ้าลูกหนี้ยังไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้และผู้ค้ำประกันคือพิธายังไม่ผิดนัดชำระหนี้มูลหนี้ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องแจ้งเกี่ยวกับภาระหนี้ เพราะฉะนั้นฝากไปถึงนักร้องและพวกที่หาเรื่องก็ระวังจะติดคุกนะฮะเพราะฉะนั้นพิธาก็ไม่ได้ทำความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ปกปิดหนี้สินแต่อย่างใดเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ